สวัสดีครับ วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับวันแม่ในบ้านเรานะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ มีหลายแง่มุมเลย ทั้งเรื่องประวัติ เรื่องสัญลักษณ์ต่าง
ครับ เราจะมาลองเจาะลึกกันดูว่าวันที่ 12 สิงหาคมเนี่ยมีความหมายยังไงซ่อนอยู่บ้าง
ๆ ค่ะ เริ่มจากคำว่าแม่เลยไหมคะ คือจากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยคำนี้ความหมายลึกซึ้งมาก
โอ้ครับ ยังไงเหรอครับ
ไม่ใช่แค่คนที่ให้กำเนิดเรานะคะ แต่ยังหมายถึงแบบว่าผู้ที่เป็นหลักเป็นศูนย์รวม คล้ายๆแม่น้ำเลยค่ะ ที่เป็นต้นกำเนิดหล่อเลี้ยงทุกอย่าง
โห เปิดมาก็ลึกซึ้งเลยนะครับ งั้นมาที่สัญลักษณ์ที่คุ้นเคยกันดีกว่า ดอกมะลิ อันนี้เห็นข้อมูลพูดถึงเยอะเลย
ใช่ค่ะ ดอกมะลิเนี่ยชัดเจนมากเลยทั้งเรื่องสีขาวที่หมายถึงความรักที่บริสุทธิ์มากๆของแม่
ครับ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขอะไรแบบนั้น
ค่ะ แล้วก็กลิ่นหอมนานมาก ซึ่งก็เปรียบเหมือนความรักของแม่ที่ไม่เคยจางหายไปไหน
อืม แล้วยังมีเรื่องที่มะลิออกดอกตลอดปีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้ก็เหมือนความรักที่แม่มีให้ลูกเสมอ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหน แม่ก็รักเราตลอด ก็เป็นความหมายที่ดีมากๆนะคะ
จริงครับ เป็นสัญลักษณ์ที่งดงามอบอุ่นมากๆครับ แล้วทำไมต้องเป็นวันที่ 12 สิงหาคมล่ะครับ อันนี้มีที่มาที่ไปชัดเจนเลยใช่ไหม
มีค่ะ ชัดเจนเลย คือข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยยืนยันตรงกันว่า เริ่มกำหนดให้วันที่ 12 สิงหาเป็นวันแม่แห่งชาติจริง ๆ จังๆ เนี่ย ตั้งแต่ปีพศ 2519
อ๋อครับ
เพราะเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ
ซึ่งบทบาทของพระองค์ในฐานะแม่ของแผ่นดินก็ถูกกล่าวถึงเยอะเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพค่ะ
ถูกต้องค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก คือมีพระราชดำรัสหนึ่งที่สะท้อนความเชื่อมั่นมาก ๆ ที่ว่าคนไทยเรามีสายเลือดช่างฝีมืออยู่แล้ว แค่ต้องการโอกาส
ครับ เหมือนที่แม่เห็นคุณค่าในตัวลูกๆทุกคน
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติป่าไม้ต่างๆ อีก ซึ่งก็คือการดูแลบ้านของพวกเราทุกคนนั่นเองค่ะ
ครับผมพอพูดถึงความรัก การแสดงออกในวันแม่ ที่เราเห็นกัน หรือจากข้อมูลที่ได้มา ก็มีหลายแบบเลยนะครับ
ค่ะ ก็จะมีทั้งการกราบ การมอบพวงมาลัยดอกมะลิให้ท่าน
ครับ หรือบางทีก็แค่ใช้เวลาร่วมกันง่ายๆในครอบครัวทำบุญบ้าง
อืม ซึ่งสิ่งเหล่านี้จริง ๆ ก็เป็นการแสดงความกตัญญูที่จับต้องได้นะคะ แล้วมันก็เชื่อมโยงกับเรื่องการเลี้ยงดูเชิงบวกได้เหมือนกัน
อ๋อ เชื่อมโยงกันยังไงครับ
คือหลักการสำคัญคือการสร้างความผูกพัน ความเข้าใจ การรับฟังกันในครอบครัว การแสดงความรักในวันแม่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกระชับตรงนี้
ครับ
แต่จริง ๆ แล้วหัวใจสำคัญเลยคือการดูแลเอาใจใส่กันในทุกๆวันนะคะ ไม่ใช่แค่รอวันพิเศษ
จริงครับ ผมเห็นด้วยเลย การแสดงออกเล็กๆ น้อยๆ แต่สม่ำเสมอเนี่ย บางทีมันมีความหมายมากเลยนะ
ใช่ค่ะ อย่างคำสอนดีๆ ที่แม่เคยบอก หรือการกระทำง่าย ๆ ที่ทำให้ท่านรู้สึกว่าเรายังคิดถึงห่วงใยอยู่เสมอ
ครับ เหมือนกลิ่นหอมของดอกมะลิเลย ที่หอมนาน
ใช่เลยค่ะ ความรักของแม่ก็เหมือนดอกมะลิ หอมนาน บริสุทธิ์อยู่กับเราเสมอ
ๆ ครับ ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ทำให้เห็นภาพความรักความผูกพันที่ชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับทั้งในแง่วัฒนธรรม สังคม และก็ในครอบครัวเราเองด้วย
ค่ะ ก่อนจะจบกันวันนี้อยากจะชวนคิดต่อนิดนึงค่ะ ว่านอกจากการบอกรักหรือทำสิ่งที่เราทำกันประจำในวันแม่แล้วเนี่ย
ครับ
มีวิธีเล็กๆ น้อยๆ อะไรอีกบ้างไหมคะ ที่เราพอจะทำได้ในทุกๆวัน เพื่อให้คุณแม่รู้สึกอบอุ่น แล้วก็รับรู้ถึงความรัก ความห่วงใยจากเราได้ตลอดเวลา